สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ผัดฉ่าที่คุณคิดถึงจ้า ผัดแล้วจ้าผัดแล้วจ้า วันนี้เครื่องครบเลย ครบเครื่องเรื่องอร่อยเลยค่ะ ก็จะมีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวพี่ชื่น เอ้ก็จะมี ครบเครื่องเรื่องสมุนไพรเนาะวันนี้อ้าวนี่แหละพี่ชื่นอ้าวนี่จานพี่ชื่นหายไปไหนคะเนี่ย จานแป๊บ เอาจานแป๊บเอาจานแก้วอะไรนี่ โชว์จานสวยหน่อยเถอะ <laughs> นี่ก็ก็จะมีผัดฉ่านะคะ ผัดฉ่าซี่โครงอ่อนค่ะซี่โครงอ่อนพี่ชื่นตุ๋นจะนุ่มแล้วนะคะเนี่ย เครื่องเคียงก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดง มีกระชาย มีพริกไทยอ่อนขาดไม่ได้เลยนะคะ เครื่องผัดฉ่าขาดไม่ได้เลยค่ะพริกไทยอ่อน แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกนี่ก็คือนี่ค่ะ นี่เลยหน่อไม้ หน่อไม้ยอดอ่อนๆตุ้มๆอันนี้ในสวนพี่ชื่นเองนะคะ หน่อไม้ค่ะ รับรองไม่อ่อนไม่เอาพี่ชื่นเอาแต่ยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ยอดยอดอ่อนๆแล้วก็จะใส่ไปทั้งยอดอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อความ เวลาเรากินแล้วมันจะกรุบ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  พี่ชื่นก็จะผัดพริกแกงไว้แล้วนะคะ นี่พริกแกงที่พี่ชื่นผัดนะคะ เดี๋ยวโทษนะคะนี่ค่ะ พี่ชื่นจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ เนี่ย พริกแกงเขาก็จะหอมจนส่งกลิ่นนะคะ เนี่ยค่ะพริกแกงเขาก็จะหอมอร่อยส่งกลิ่นเลยล่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นลงมือเลยนะคะพริกแกงวันนี้ผัดฉ่าจ้าผัดฉ่า ผัดฉ่าท้าฝนหน่อยจ้า เดี๋ยวพี่ชื่นขออนุญาตใส่น้ำมันหน่อยนะคะ แต่น้ำมันพี่ชื่นจะใช้ไม่มากนะคะ นี่ค่ะใช้นิดเดียวค่ะ ใช้พี่ชื่นทำพริกแกงพี่ชื่นผัดสำเร็จไว้แล้วนะคะ เพื่อว่ามันจะได้ จะได้ไม่ไม่เหม็นเขียวนะคะ พี่ชื่นจะจะระแวงเรื่องการ <laughs> การเหม็นเขียวของพริกแกง แล้วพี่ชื่นก็จะเอากระชายผัดไปให้มัน หอมฟุ้งตะลุงใจเลยล่ะ กระทะนี้ไม่ได้เปื้อนอะไรนะคะ กระทะนี้ที่พี่ชื่นใช้เคี่ยวพริกแกงแล้วพี่ชื่นถ่ายออกไปไว้กระทะนู้นนะคะ ต้องให้กระทะร้อนจัดเลยนะคะ โอ้วันนี้ถ้าร้อนจัดไม่ได้แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวกล้องพี่ชื่นเนาะโอ้ ร้อนจัดไม่ได้สิกล้องพี่ชื่นสิอืม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชื่น เดี๋ยวพี่ชื่นย้ายไปเอาเอาเตานี้ก่อนดีกว่าถ้างั้นอ่ะ คือพี่ชื่นต้องการให้เขา ให้เขาส่งกลิ่นมากๆ <laughs> โทษนะคะ เดี๋ยวพี่ชื่นย้ายไปเอาเตานี้นี้ก่อนนะคะ เออ ย้ายไปเอาเตานี้ก่อนเนาะ ให้เขาให้เครื่อง กระชายเครื่องอะไรเขาหอมดีนะคะ เอาละเอาละน้ำมันร้อนละถ้าน้ำมันร้อนก็ ใช้ได้ กินจะใส่กระชายไปก่อนนะคะ นี่ คือต้องการให้ ให้กลิ่นกระชายเขานำเลยนะคะเดี๋ยวพี่ชื่นกลัวถูกกล้องนะคะก็เลย ขยับหนีมาหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ผัดฉ่าต้องเป็นอะไรที่แบบว่า กระชายกลิ่นกระชายกลิ่นอะไรนี่ต้องนำมาเลย นำ นำให้จามอะเชยอะเชย อยากรู้จังเลยใครบ่นถึงฉัน นี่ค่ะพี่ชื่นก็จะเอาไอ้อุปกรณ์อันนี้ลงไปผัดเลยนะคะเดี๋ยวพี่ชื่นไอ้ นี่ค่ะ เอาไปลงไปเลยพริกไทยใบมะกรูดกระชายพริกชี้ฟ้าแดง รวมกันไปเลยค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องบรรยะบรรยังแล้ว รวมกันไปเลย นี่ค่ะ หอมข้าวหอมมากเลยพี่ชื่นกลัวว่า <laughs> กล้องเนาะกลัวกล้อง นี่ค่ะ หอมจะหอมมากมายนะคะ เอาละนี่ค่ะ คือต้องต้องคั่วไอ้เครื่องอันนี้ให้หอมเลยนะคะเครื่องสมุนไพรนะคะ เครื่องสมุนไพรต้องคั่วให้หอมเลยนะคะ ให้เขาส่งกลิ่นไม่ต้องน้ำมันไม่ต้องมากนะคะพี่ชื่นจะเป็นคนที่ว่า ถ้าทำอะไรพี่ชื่นจะแบบจะห่วงเรื่องน้ำมันนะคะเรื่องน้ำมันต้องไม่ไม่ให้ ไม่ให้เยอะเท่าไหร่นี่ก็โอ้โหหอมมากเลย แล้วพี่ชื่นก็จะใส่น้ำปลาไปหน่อยหนึ่งเพื่อเรียกกลิ่น <laughs> นี่ก็ไม่ต้องมากค่ะ คือให้เครื่องเขาในนี้เขา แบบเขาฟุ้งขึ้นมานะคะนี่ค่ะ พี่ชื่นโทษนะคะพี่ชื่นห่วงกล้อง เออนี่ค่ะ พี่ชื่นก็จะปล่อยไฟแรงนะคะนี่ค่ะ ไอ้พี่ชื่นจะเติมพริกแกงไปนิดหนึ่ง ผัดผัดฉ่านี่คือแบบทางที่ถูกมันต้องแบบ ไฟต้องแรงจัดเลยนะคะแต่ว่าอันนี้มันกล้องเนาะพี่ชื่นก็กลัวเรื่องกล้องเนาะ พี่ชื่นก็ตามด้วยนี่เลยนะคะซี่โครงอ่อนใส่ไปเลยค่ะ จัดเต็มโอ้โหฉุน โอ้ฉุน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  จัดหนักจัดเต็มไปเลยนี่ค่ะ พี่ชื่นก็จะเติมพริกแกงพริกแกงลงไปเลยนะคะ ธรรมดาต้องพี่ชื่นลืมนะลืมว่ามัน มันต้องปล่อยไฟแรง แต่ว่าพี่ชื่นจะไม่ นี่ก็ใส่ใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะนี่ค่ะ หน่อไม้ทั้งหน่อเลยละวันเนี้ย สุดๆไปเลย เดี๋ยวถ้ารอบหน้าต้อง ต้องตั้งกล้องมุมใหม่นี่ค่ะ น่ากินแต่ว่าสำหรับใครจะเติมน้ำไปสักหน่อยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ พริกแกงมันจะ เดี๋ยวพี่ชื่นจะไม่จะไม่ตัดน้ำปลาแล้วนะคะเพราะว่า พริกแกงอะมันมันเค็มอยู่หน่อยๆแล้วล่ะ หอมหอมมากเลยค่ะนี่ค่ะแล้วก็น่ากินทั้งหน่อไม้ทั้งอะไร อันนี้พี่ชื่นจะคั่วแบบแห้งๆเลยนะคะ อาจจะใส่ <coughs> โอ้ยขอโทษจะใส่น้ำ น้ำตาเอ น้ำต้มสุกลงไปสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยนะคะไม่มากค่ะนิดเดียว น้ำตาลปี๊บค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ น้ำตาลปี๊บ ใครจะใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะน่ากินแบบนี้เลยล่ะเนี่ย ของพี่ชื่นไม่ต้องกลัวนะคะว่าซี่โครงหมูของพี่ชื่นนี่จะนุ่มอยู่แล้วล่ะ นุ่มอร่อยเลยล่ะ ของเขาก็จะน่ากินแต่อย่าลืมนะคะต้องผัด ผัดเครื่องแกงให้ได้ก่อนแล้วเราก็เอากระชายเอาพริกไทยอ่อนเอาใบมะกรูดเนี่ยลงไปผัดเลยผัดกับน้ำมันนะคะ ธรรมดามันต้องไฟแรงกว่านี้นะพี่ชื่นลืมเรื่องเอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าว่าจะจะตัดหวานมากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่พี่ชื่นจะกินรสชาติแบบนี้แหละค่ะเอาแบบว่า เอาแบบลูกทุ่งอ่ะ นี่ค่ะ น่ากินค่ะรับรองอร่อยค่ะลองทำดูนะคะไม่ยากเลยทำอย่างที่ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น เนื้อปลาเนื้อปลาไอ้นั้นอะไรนะ ปลาลิจิวอ่ะหรือปลาอะไรนะปลากระพงก็ได้ปลาปลากระพงเราก็ตัดเป็นท่อนๆเลยค่ะ ท่อนๆหรือว่าจะเป็นแต่ว่าถ้ากุ้งมันจะ ถ้ากุ้งรสชาติมันจะ มันจะจัดไปนี่ค่ะเดี๋ยวขึ้นปิดแก๊สเลยนะคะทำง่ายๆค่ะเนี่ยทำง่ายๆน่ากินเลยล่ะเนี่ย โอ้ยโทษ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 นี่ค่ะ คือมันต้องสมกับที่ว่าผัดผัดฉ่านะ สมชื่อผัดฉ่านั่นแหละ ทำแบบ ทำแบบอะไรล่ะ ให้มันเป็นอาหารที่แบบ ถ้าจะใส่น้ำ ต้มสุกลงไปอีกก็ได้นะแต่พี่ชื่นไม่ไม่ใส่แล้วเพราะว่ามันจะจะกินแบบว่า ไอ้คลุกคลิกนะคลุก คลุกข้าวสวยร้อนๆแล้วก็เอาน้ำปลาพรมไปนิดหนึ่ง แต่วันนี้พี่ชื่นผัดนี่พี่ชื่นไม่ได้เติมน้ำปลาเพราะว่าพี่ชื่น ชิมพริกแกงดูแล้วพริกแกงเขามันมันจะเค็มไปหน่อยพริกแกงซื้อนะคะนี่ค่ะ ผัดฉ่าอย่าลืมนะคะต้องผัด กระชายใบมะกรูดให้ได้ก่อนนะคะแล้วถึง แล้วถึงใส่ไอ้พนันลงไปแล้วถึงใส่ไอ้ อะไรนะใส่ ใส่เนื้อสัตว์ลงไปนะคะเดี๋ยวพี่เอาจานอีกแล้วพี่ชื่นเนี่ยมีปัญหาแต่เรื่องจานนี่แหละพี่ชื่นเนี่ย ลืมทุกที ลืมทุกที ลองทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะผัดฉ่าผัด ง่ายๆแต่ว่าพี่ชื่นเอาซี่โครงหมูไปตุ๋นจนนุ่มมานะคะคือ คือพี่ชื่นจะเป็นคน อะไรล่ะกิน กินของที่ว่ามัน มันกินแล้วมันกินสะดวกหน่อยนะคะพี่ชื่นจะจะติดแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ใส่จาน โชว์จานหน่อยครับโชว์จานหน่อยครับ พี่ชื่นก็พูดแซวเล่นตลกตลกเนาะก็อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม หน่อไม้พี่ชื่นก็เอาแบบเป็นหน่อไปเลยนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ขลุกขลิกแต่ไม่ต้องกลัวนะคะเครื่องสมุนไพรของพี่ชื่นนี่จะแบบ จัดหนักจัดเต็มมันเนาะแต่ว่าเสียดายเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่เอาแบบตั้งกล้องดีๆใหม่ นี่ค่ะพี่ชื่นจะขออนุญาต เทเลยนะคะ ผัดฉ่านี่ต้องต้องปล่อยไฟแรงสุดนะนะ แต่นี่ก็แรงแล้วล่ะแรงระดับหนึ่ง ถ้าแรงได้มากกว่านี้ก็ได้นี่นะคะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า แต่ว่าสำหรับน้ำแกงเนี่ยถ้าใครจะเอาน้ำแกงมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ค่ะลองทำดูนะคะไม่ยากเลยผัดฉ่านี่เป็นอะไรที่แบบ น่ากินสุดๆนะนะ เวลาเราไปสั่งเขากินก็โอ้โหแพงนะ นิดเดียวเองนะไม่ไม่ได้มากเลยนะ ร้อยห้าสิบอะ ร้อยห้าสิบนี่ถ้าคนที่แบบ อะไรอะ คนที่กินเยอะๆนะถ้าไปกันหลายๆคนนะไม่ไม่พอนะ จานน้อยๆจานเปน้อยๆร้อยห้าสิบมานะ ร้อยห้าสิบนี่ค่ะ ก็จะมีเป็นซี่โครงอ่อนนะคะอันนี้ถ้าใครเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นปลาก็ได้นะคะปลาก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะหรือว่าจะเป็น เป็นลูกชิ้นหรือว่าผัดฉ่าทะเลก็ได้ค่ะก็จะจะเหมือนกันเลยค่ะแต่ว่าถ้าอย่างถ้าใส่เป็นกุ้งเฉยๆกุ้งอย่างเดียวพี่ชื่นไม่ ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ากุ้งเนี่ยเราจะไปทำให้เขารสจัดมากมันก็จะไม่อร่อยใช่ไหมคะ กุ้งนะคะอันนี้ น้ำแห้งๆนะคะพี่ชื่นขอโทษนะพี่ชื่นหิวข้าวแล้วเนี่ยเออ น้ำแห้งๆใส่หน่อไม้ไปทั้งหน่อเลยหน่อไม้ของพี่ชื่นรับรองอ่อนสุดเลยค่ะหน่อไม้อ่อนสุดค่ะผัดฉ่าซี่โครงหมูนะคะลองทำดูนะคะไม่ยากเลยค่ะทำทำง่ายๆของในตู้เย็นเรามีแต่ไม่ใส่หน่อไม้ก็ได้นะคะของในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็เอาอันนั้นมาเลย เอามาใส่ เอามาใส่ในเป็นมะเขืออ่อนสักหน่อยหนึ่งมะเขือพวงสักหน่อยหรือถั่วฝักยาวก็ได้อะไรก็ได้อย่างนี้จ้ะคะเนี่ยอันนี้โอ้โห ยังไม่หายฉุนเลยเนี่ยกระชายอ่ะ เป็นอะไรที่อลังมากเลยอ่ะเดี๋ยว พี่จื้นก็จะ แต่งด้วยพริกไทยอ่อนสักหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ พริกไทยอ่อนหน่อยหนึ่งแล้วก็ มีมะเขือไอมีใบมะกรูดนี่ค่ะ มะกรูดมะกรูด บางทีทำอาหารเนี่ยนะพี่จื้น ต้องบางทีบางทีพี่จื้นลืมของที่จะแต่งนึกออกไหม อืมนี่ค่ะใบมะกรูด หรือว่าจะเอาใบโหระพาใส่ไปด้วยก็ได้นะคะแต่อันนี้พี่ชื่นก็อยากให้เขาได้รสชาติแบบว่ายังไงล่ะ รสชาติ แบบให้มันออกจัดๆหน่อยนะไม่ต้องไม่ต้องหอมใบอะไรแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะรับรองอร่อยค่ะแต่อันนี้พี่ชื่นไม่ได้เติมน้ำปลาเลยเพราะพี่ชื่นชิมชิมพริกแกงว่ามันเค็มแล้วยังไงตัดน้ำตาลปี๊บไปก้อนหนึ่งเท่านิ้วโป้มือเนี่ยแต่ว่าใครจะใส่เป็นน้ำตาลทรายหรือว่าเติมผงนัวไปก็ได้นะคะแต่พี่ชื่นไม่ใช้ผงนัวค่ะเพราะว่า พี่ชื่นจะพยายามเอาแบบ เอารสชาติที่เราเคยกินอะที่เราว่าเออเราถูกปากเราแล้วอย่างเงี้ยโดยการตัดน้ำตาลลงไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะฝากไว้นะคะอีกหนึ่งเมนูค่ะรับรองอร่อยค่ะเนี่ยรสรสจัดจ้านเลยนะคะวันนี้รสจัดจ้านเลยเพราะว่าพี่ชื่น จะสำลักอะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะลองทำทานดูนะคะรับรองไม่ยากค่ะแล้วก็รับรองว่าอร่อย สองรับรองเลยล่ะ <laughs> ทานกับไข่ต้มทานกับไข่ฟูกุนเชียงปลาเค็มหมูหยองได้หมดเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ